แค่นี้ก็จบ อุ้ยมันโดนแล้ววะ สวัสดีครับกลับมากับช่อง McKaby นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Save the Doge ไม่มั่นใจว่าอ่านเสียงถูกไหม ก็คือช่วยน้องหมา เกมก็ประมาณแบบช่วยน้องหมา เป็นเกมแบบแนวตีเส้นแบบตีขอบอย่างเงี้ย แล้วก็แบบป้องกันไม่ให้น้องหมาแบบโดนผึ้งต่อยอะไรอย่างเงี้ย คือเห็นโฆษณาในแบบ Facebook คือแบบทั้งวัน เปิด Facebook ตอนไหนเปิดมาเจอแต่อีโฆษณาเนี้ย ก็เลยแบบ อะไรวะ มันจะอะไรกันนักกันหนา มันจะโปรโมทอะไรขนาดนั้นวะอ่ะไหนลองดูก็แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วว่างไง ก็เลยลองโหลดมาเล่นดู เดี๋ยวลองไปเริ่มกันเลย ก็เป็นแบบแนวแบบตีเส้นนะ ตีเส้นแบบป้องกันไว้ไม่ให้น้องหมาแบบ <coughs> โดนน้องผึ้งตีอะไรเงี้ย เป็นเกมง่ายๆ นะ easy อย่า มันเพิ่งด่านแรก ใจเย็น นี่ยังไงอ่ะ มันไม่มี จริงๆมันก็ไม่มีเวลา มันก็ไม่จับเวลานะ ก็ ไงดีปะ อย่างนี้แล้วกัน นะ easy <coughs> แต่ว่ามันถ้าสมมติเราวาดเส้นเยอะเกินไปใช่ปะมันจะไอหลอดเส้นที่อยู่ข้างบนมันจะค่อยลดไป ถ้าสมมติเรายิ่งวาดน้อยเนี่ยมันก็จะได้3ดาวเยอะขึ้น ได้ง่ายขึ้น ถ้าเรายิ่งแบบวาดเยอะไอขีดข้างบนก็จะค่อยหายไป โฆษณาเยอะนิดนึง น่าเบื่อนิดนึงนะ โอเค มาด่านที่3ก็ easy ป่ะ ก็แค่นี้ นะ ง่ายๆ เพลินๆ ถามหน่อยเหอะว่าเกมประเภทนี้มันจะยากได้ขนาดไหนเชียวใช่ปะ อย่างมากมันก็แค่เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ เอาละเว้ย ด่านที่4แล้ว เอาไงอ่ะ เอาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็แบบแค่นี้ไหม ไม่เห็นไหม มันก็เพลินดีนะ แบบเพลินๆอะแบบ เล่นแบบฆ่าเวลาได้อยู่ โห ว่าแม่งเริ่มเยอะละ ว่าแม่งเริ่มเยอะละ โอ้ยแต่มันจะไปยากอะไรนี่ไง เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ แป๊บนึง เดี๋ยวกันนะว่าติดหูน้องอะแป๊บนึง โอเค เห็นนะ ก็ยังครบขีดอยู่ ยังได้3ดาวอยู่ แต่เริ่มแล้วนะ เริ่มมีกับดงกับดักละ เริ่มมาละ เริ่มมาละ แต่มันจะสักเท่าไหร่เชียร์ อะไรอ่ะ มีตัวละครเพิ่ม ไม่เอา เราเล่นตัวเดิม อันนี้เหรอ อุ้ย อันนี้ได้ อันนี้ได้ นี่ เรารู้ว่าข้างล่างมันเป็นพิษ เพราะฉะนั้นมันต้องวาดพวกนี้ด้วย <coughs> เห็นไหม ไม่ตก เราเคยเล่นเกมประเภทนี้มาแล้ว เราคิดว่ามันคล้ายๆกัน ไม่น่าจะยากเกินไป คือเกมอ่ะ ได้เล่นแค่แป๊บเดียวนะ แต่โฆษณาคือแม่งเยอะกว่าเกม <coughs> ไม่โดนหรอก เห็นไหม easy เอ๋ มันเริ่มแปลกๆกันนะ เดี๋ยว <laughs> ก่อนนะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> เกือบตก เกือบตก ได้อยู่ โอ้โห เฮ้ย อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย แค่นี้เอง อันนี้ง่าย ตกไปก็ไม่เป็นไร นะ ง่าย อันเนี้ยอย่างง่ายเลย <coughs> ตอนแรกเราคิดว่าเราจะวาดแค่ไอตัวรังผึ้งนะ แต่คิดว่าน่าจะวาดไม่ได้ อุ้ย อันนี้ก็ยังง่ายอยู่ นี่ไง เห็นไหม ก็ยังง่ายอยู่ แต่เกือบไม่ได้3ดาวแล้วนะ เกือบไม่ได้3ดาวละ อีกแค่นิดเดียว เป็นไง ด่าน10ยังได้3ดาวอยู่เลย เห็นไหม อุ้ย ยังไงอะ เดี๋ยวก่อนนะ เอาไงดี ได้ปะวะ ไม่มั่นใจอะ เอาไงดีอะ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ได้อยู่ <laughs> คิดนิดนึง คิดนิดนึง ขอเวลาคิดปะ แหม ใครมาถึงแล้วมันจะแบบรู้เลยปะวะ มันก็นิดนึง นิดนึง แค่นิดเดียวโด อันนี้เหรอ เฮ้ย อันนี้ก็ไม่ยาก อันนี้ก็แค่นี้อย่างนี้เอง แค่นี้ก็จบ อุ้ย มันโดนแล้ววะ <laughs> มันโดนน่ะ เดี๋ยวก่อน รู้แล้ว วาย <laughs> อุ้ย แต่ไม่ได้3ดาว ขอใหม่ได้ปะ ไม่ได้3ดาว ไม่เอา เฮ้ย ไม่ได้3ดาวอีกแล้ว ไม่เอา ไม่เอา โอเค ถ้าอย่างเงี้ย โอเคนะ ได้3ดาวเหมือนเดิม <coughs> นิดนึง มันต้องนิดนึง เฮ้ย จริงๆ ให้เขาเหอะ ให้เขาเหอะจริงๆ เออ เฮ้ย ไม่ ให้5เลย เฮ้ย เพลินอะ เพลินอยู่ เพลินอยู่ ดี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  ใครไปเล่นแล้วก็อย่าลืมให้คะแนนเขานะ เออ เกมมันสนุก ตอนแรกก็คิดว่าไร้สาระมาก นี่กูเล่นอะไรอยู่เนี่ย เออ แต่พอเล่นมาถึงตรงนี้แล้ว เออ ดีดีดี อุ้ย ยังไงอะ ก็อย่างนี้ปะ เออ ก็ไม่เห็นจะยาก เฮ้ย เฮ้ย <laughs> <laughs> เกือบแล้ว เกือบแล้วเมื่อกี้ ยังรอด เอ๋ เอ๊ะ ยังไงอะ อย่างนี้ได้ไหม ฮะ easy easy เออแม่งอย่างเพลินอะ สนุกดีอะ ไม่คิดว่าจะเล่นมาถึงด่านที่14นะ เออเหลือเชื่อ เหลือเชื่อมาก ไม่ที่บอกว่าเหลือเชื่อนี่คือแบบเหลือเชื่อมากที่กูทนดูโฆษณามึงได้ยังไง อีห่าเล่นด่านหนึ่งดูโฆษณาทีหนึ่งคือแม่งนานมาก วิ โอ้โหยังไงวะ วาดยาวก็ไม่ได้ด้วยอ่ะเชียละ เอาอย่างงี้สิ เฮ้ยไม่ได้อะมันตัวอุ้ยหมา <coughs> โดนไหมอ่ะ โอ้ยเสียดายอ่ะมันได้2อ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา <coughs> โดนอยู่ดี เดี๋ยวกันนะ ยังไงดีวะ อย่างนี้ไหม มันไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะมันสามารถชิดกำแพงได้ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง อุ้ยมันยากอ่ะอันนี้ยากอ่ะเอออันนี้ยอมรับเลยอันนี้ยาก <coughs> อุ้ยรอดเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะคุณพึ่ง <coughs> เห็นไหม นี่มาด่านที่เท่าไหร่หรอวะด่านที่เท่าไหร่หรอวะ15ป่ะ15แล้วอะด่านที่15แล้วโจเห็นป่ะแม่งเกมแม่ง easy เดี๋ยวขออีกด่านละกัน ว้ายด่านนี้นี่คือแบบดูรู้เลยว่าต้องทำยังไงนี่แค่นี้เองโถ อันนี้ง่ายมาก อันนี้คือง่ายกว่าเมื่อกี้เยอะ อันเมื่อกี้คือแบบแม่งตายหลายรอบ เฮ้ย easy อีกแล้วอะโถเห็นไหมเกมมันไม่ยากเว้ยมันแบบเล่นเบาๆใช่ไหม เฮ้ยเราว่าเราพอเท่านี้ดีกว่าเราไม่คิดว่าเราจะเล่นมาไกลขนาดนี้ด้วย โอเค โดยสรุปแล้ว <coughs> Save the Doge หรือว่า The Dog อะไรนี่แหละ แม่งอ่านแล้วงง เกมเล่นสนุกดีนะ เออ เล่นเพลินดี ไม่คิดว่าจะเล่นมาถึงด่านที่ 16 ได้ ตอนแรกก็คิดว่า เอ้ย แม่งโฆษณา น่ารำคาญว่ะอ่ะไหนๆเปิดมาดูแล้วกัน อ่ะ ไหนเรามาลองเล่นดูดิ เออ แม่งสนุกจริง เฮ้ย จริงๆนะ ไอเกมที่แม่งชอบโฆษณาใน Facebook อะแม่งสนุกทุกเกม เออ แค่ไม่อยากเล่นเท่านั้นแหละรำคาญโฆษณา ก็เลยลองมันไหนไหนดูซิว่ามันจะสนุกขนาดไหนเชียวจริงๆเกมประเภทนี้มีแบบมีมาเยอะมากเลยนะ แบบหลายเกมแล้วอะมีตั้งแต่แบบ <coughs> คือน่าละไอเกมประเภทเนี้ยที่แบบว่านู่นว่านี่เพื่อแบบว่า defender แบบไม่อะไรเข้าไปตอมเข้าไปต่อยเข้าไปโดนใช่ปะเหมือนในเกมที่แบบสร้างสะพานอะไรอย่างเงี้ยเกมประเภทนี้แม่งเยอะมากเฮ้ยแต่อันเนี้ยเห็นโฆษณามาบ่อยกันเลยมาลองเล่นดู เออโดยรวมแล้วแม่งสนุกดี ชอบชอบชอบ เออ เล่นเพลินดีนะ เออ ก็ไม่มีอะไรจะรีวิวมากอะมันก็แค่แบบเป็นเกมแบบแนวแบบวาดโครงไม่ให้น้องผึ้งไปต่อยน้องหมาแค่นั้นเอง เกมเข้าใจอะไรง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน ว่าอยู่ว่าทำไมตอนนี้มันติด top 10 ในแอป ใน App Store ปะเออ Google Store ใน Google Store นี่คือตอนเนี้ยในจะอันดับแม่งอยู่อันดับหนึ่งเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าเกมอย่างเงี้ยแม่งอยู่อันดับหนึ่งงงชิบหาย เปิดมาดูเฮ้ยเกมแม่งอันดับหนึ่งได้ไงวะเหี้ยเออ จริงเป็นเรื่องจริง โอเคชอบนะ ลองไปลองเล่นดูเออแม่งเพลินจริง แม่งเพลินมาก ถ้าใครเล่นถึงด่านที่เท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะ เออเดี๋ยวจะได้มาลองแข่งกับคนอื่นดูบ้างโอเคชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ <coughs> ในการทำคลิปต่อๆไป เสียงมีปัญหานิดนึง พอดีว่าเพิ่งหายจากโควิด รอบที่2นะ เออเป็นรอบ2แล้วงงชิบหายเลย เออ แต่นี่ก็หายแล้วล่ะ แต่ว่าเสียงมันยังแบบเหมือนเป็ดเจ็บคออยู่อะอาจจะมีแบบนิดนึง พูดแบบเบอร์โอเค พอเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย